ชมครับตอนนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ภายในวัดป่าน้ำภาษีเจริญนะครับ กลับมาพบรายการนะครับ ช่อง YouTube ข่าว Channel Thailand นะครับ วันนี้พา ทุกทุกท่านนะครับ มาชมภาพบรรยากาศนะครับภายในวัดป่าน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ เป็นวันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้นะคะก็มีการเวียนเทียนตลอดทั้งวันนะครับ นี่ค่ะก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ภายในวัดป่าน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นพระอุโบสถนะครับ ของทางวัดก็จะเห็นได้ว่า สาธุชนทั้งหลายนะครับ อุบาสกอุบาสิกานะครับ ก็ได้ ทยอยนะครับ เข้ามาเวียนเทียนนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปเวียนเทียนที่ไหนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาที่วัดป่าน้ำภาษีเจริญได้นะครับผม เวียนเทียนตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ท่านใดที่ไม่ติด ก็เรียนเชิญได้นะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมภาพนะคะ ท่านใดนะครับที่เห็น คลิปนี้นะครับ ก็ อนุโมทนาบุญนะครับผมคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะครับ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ ช่วงเวลาสองทุ่มนะครับ ก็จะมีการ ขึ้นธรรมะนะครับ การเทศนานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศนะครับ จะเป็นภาพ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็ ต่างทยอยเดินทางมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ครับท่านใดนะครับ ที่เห็นภาพนี้ก็อธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ ขอให้ทุกทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับผม เราได้ แต่งภาพนะครับ ครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ให้ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ข่าว Channel Thailand นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆนะครับสำหรับในวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ